กองกำลังผาเมืองนะคะ โดยกองร้อยทหารม้าที่ 2 หน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากได้รับแจ้งว่าจะมีขบวนการลำเลียงยาเสพติดเข้ามาในพื้นที่รับผิดชอบนะคะ โดยใช้รถยนต์เป็นยานพาหนะค่ะ ทางหน่วยจึงจัดกำลังซุ่มเฝ้าตรวจนะคะ จนพบรถยนต์ต้องสงสัย Isuzu Mu X สีขาว ทะเบียน 6กไก่ฉชิง 9699 กรุงเทพมหานครนะคะ กรุงเทพมหานครนะคะคุณเป้แต่ว่าพบที่เชียงรายก็ขับออกมาจากหมู่บ้านป่าซางสูงตำบลแม่ฟ้าหลวงอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย และก็แสดงตัวเพื่อขอตรวจสอบ แต่คนขับก็ได้ขับหลบหนีไปนะคะก่อนพบว่าจอดรถนี้ทิ้งไว้ข้างทาง แล้วก็จากการตรวจสอบค่ะ พบกระสอบดัดแปลงเป็นเป้สะพายหลังจำนวน 27 ใบ ก็น่าจะมาจากการเดินเท้าอย่างที่คุณเป้บอกนะคะ แล้วก็เอามาขึ้นรถนะคะ มีของกลางยาบ้ารวมกว่า 7,560,000 เม็ดค่ะ อยู่ภายในห้องโดยสาร นอกจากนี้ก็พบซองปืนรวมทั้งกระสุนปืน ขนาด 7.62 มิลลิเมตรและขนาด 9 มิลลิเมตรอีกจำนวนหนึ่งนะคะ เบื้องต้นก็ได้ตรวจยึดของกลางทั้งหมดส่งทางแม่ฟ้าหลวงนะคะ แล้วก็สถานีตำรวจก็จะดำเนินการตามกฎหมายดูแลเรื่องนี้ต่อไปค่ะ